ใครอยากลดน้ำหนักแต่ไม่อยากออกกำลังกายบ้างคะหมิวเลยค่ะ ซึ่งบางครั้งเนาะเนื่องด้วยว่างานเราก็เยอะไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย แต่วันนี้หมิวจะมาบอกเกร็ดเคล็ดลับค่ะว่าเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้แบบไม่ต้องเหนื่อย ข้อที่ 1 ให้เราออกในสิ่งที่เราชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการกระโดดนี่ก็ถือว่าเป็นการ cardio นะคะทุกคนแม้ว่าจะไม่ได้ออกให้เต็ม max นะคะ แต่ว่าเราค่อยๆขยับเลเวลให้เริ่มจากอะไรที่ง่ายๆ ในสิ่งที่เราชอบค่ะ อันดับที่ 2 นะคะทำให้เป็นวินัยค่ะ หรือว่าให้เป็นนิสัยนั่นเอง เริ่มต้นวันละ 10 นาที พอระยะเวลาผ่านไปนะคะ มันก็จะเพิ่มโดยอัตโนมัติค่ะ อาทิตย์แรก 10 นาที อาทิตย์ที่ 2 อุ้ยน้อยไป ร่างกายเราก็จะปรับเป็น 15 นาที 20 นาที ผ่านไป 1 เดือน เราอาจจะออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่านี่คือผลลัพธ์ที่หมิวทำแล้วเห็นผลก็เลยมาบอกให้กับทุกคนค่ะ อันดับที่ 3 ตั้งเป้าหมายให้รางวัลกับตัวเองค่ะ อย่างเช่นหมิวออกนะคะวันละ 10 นาที ผ่านไป 1 เดือนออกได้วันละครึ่งชั่วโมง เต้นได้วันละครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะหมิวก็เลยแบบอุ๊ยอยากเปลี่ยนแล้วอยาก up level ก็เลยถ้าเราทำได้ติดต่อกันภายใน 1 เดือน เราจะซื้อลู่วิ่งให้กับตัวเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้วิ่งหรอกทุกคนเอามาเดินเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายเราไหวแบบไหน เรานอนพักน้อย จะให้ไปออกหนักเนี่ยก็อันตรายใช่ไหมหมิวก็เลยจะชอบเดินค่ะ ก็จะเดินวันหนึ่ง 10-15 นาที 20 นาที ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำในแบบที่เราชอบได้จริงๆ แบบมีความสุขค่ะ อย่าลืมตั้งเป้าให้กับตัวเองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีแรงในการออกกำลังกาย แล้วก็มีความสุขในแบบที่เราทำอย่าไปทำตามคนอื่นนะคะ ให้ดูคนอื่นเป็นแบบอย่าง แล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเอง สิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าทุกคนอยากได้ไอเดียดีๆ ความคิดดีๆนะคะ หมิวฝากกดไลค์ กดติดตามทาง TikTok แล้วหมิวจะมาแบ่งปันสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้กับทุกคนทางช่องนี้สำหรับวันนี้หมิวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ